I was waiting patiently, but you never came. Realizing now we'll never be the same again.
ชื่ออะไรคะ ชื่อบอลนะคะ วันนี้วันนี้มาเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มาโฟนะครับ
มาเลยนะคะ
มาโฟนะครับ
มาโฟแล้วปกติปกติขับรถอะไรอยู่คะ
วีโก้ครับ
วีโก้แต่ไม่ได้แข่งเอง เป็นนักแข่งด้วยหรือเปล่า ส่วนใหญ่ที่เรามาสนามแข่งเนี่ย เราจะมาดูพริตตี้หรือว่ามาดูรถแข่งมากกว่ากัน ในส่วนตัวของผู้ชาย อย่างนั้นพริตตี้ไม่ต้องเลยที่หลังพริตตี้ตัดไป พริตตี้ก็ได้ต้องต้องมีด้วยหรือเปล่าสำคัญเลย และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับหนุ่มหล่อที่สุดภายในงานนี้แล้วค่ะดีเจหนุ่มหล่อนั่นเองเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ครับผมดีเจแม่เนจอยนะครับวันนี้มาอยู่ที่นี่สนามพีระเซอร์กิตนะฮะวันนี้มาสร้างสีสันในงานมีเรามีโคโยตี้มีรถ
โคโยตี้ด้วย
มีช่วงเย็นมีรถ
โคโยตี้เต้นยังไงคะ
โคโยตี้เต้นยังไง ต้องเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยไหม
เราจะมาถามมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชั่วคราวและค้างคืนพี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
ถ้าชอบบ่อยๆก็จะเป็นชั่วคราวนะ
ทำไมถึงชอบชั่วคราวมากกว่า
มันสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ้อมนะคะมาจากรายการ Monster Feel นั่นเองค่ะ
Let's go. Turn up the music 'cause the song just came on. Here and now, I'm talking here and now. Let's go. Turn up the music if they try to turn us down.
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมแข่งอีกทีมหนึ่งแล้วนะคะกับทีมแคมโบนั่นเองค่ะอ้าวอะไรนะ มาเน่ เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขา
แรมโบ้พี่ทีมแรมโบ้พี่แคมโบ้อ๋อแคมโบ้กับพี่ลงเหรอพี่
ทีมอะไรนะคะ
อ่าสวนสยามแคมโบ
สวนสยามแคมโบอ่ะอ่ะเป็นอะไรล่ะนั่นอะ เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยเลย
แค่นี้เหนื่อยเหรอ
เออเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปก่อน
พี่ปูค่ะพี่พี่ปูใช่ไหมคะ แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยที่จะมาเป็นทีมเนี้ยมาได้ยังไง
ก็มาจากการวิ่ง
วิ่งจ็อกกิ้ง
เอารถมาวิ่ง และตอนนี้สปอนเซอร์เห็น
เอารถมาวิ่งค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าผลงานในฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่ในระดับปานกลางยังไม่ถึงได้ดีมาก ก็ ที่สามที่สี่ที่สองที่สามที่สี่
โอ้ก็ดีแล้วนะที่สามที่สี่ที่สอง
ถือว่า happy ไหมฮะพี่
ถือถือถือว่า happy
ค่อยๆค่อยๆเก็บเกี่ยว
ใช่
อ่ะสุดท้ายให้ฝากเกี่ยวกับนักแข่งหรือว่านักแข่งหน้าใหม่ที่อยากจะมาเป็นแบบพี่เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
คือคือประมาณว่าถ้าเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งจะต้องรู้สึกไงคิดยังไงดีไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ยอ่าพี่
ใช่ อยากจะทำยังไงอืม
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถึงที่ห้าที่มีแจกมัน ไม่ใช่ว่าสนามนี้ได้ที่หนึ่งแล้วจะภูมิใจ
ค่ะ
ถ้วยแต่ละใบมันจะมีคุณค่าของมัน บางทีผมจะภูมิใจถ้วยที่สี่ ถ้วยที่สี่อาจจะเป็นถ้วยที่ได้มายากมาก แต่ที่หนึ่งนี้มันอาจจะได้ง่ายมันอาจจะไม่ภูมิใจ แต่สำหรับน้องๆที่อยากจะมาวิ่งที่อยากจะมาแข่ง ก้าวเข้ามาครับ ทุนไม่สูง ทำให้ดีสปอนเซอร์เห็นเขาวิ่งเข้ามาได้เอง
오빤 강남스타일.
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือครอบครัวของตัวอย่างในวันไทยวันนี้นะฮะที่ประสบความสำเร็จผ่านความลำบากด้วยกันมาถึงจะมีลูกมีเต้ากันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เราส่งตัวแทนมาแล้วมีคนมาคุมด้วยอ่ะ
อันนี้
ใช่ครับ
ผม
อันนี้เป็นลูกสาวใช่ไหมคะ
ลูกสาวลูก
ไม่ได้ เป็นพริตตี้ประจำตัวครับ
ตกลงตรงใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อนี่พริตตี้ประจำตัวเหรอครับค่าตัวแพงไหมลูก
ใช่ครับ ครับผม
ไม่แพงด้วยอ่ะวันนี้มีคำถามที่เดี๋ยวมาถามด้วยคำถามมีว่า
อยากจะถามว่าพี่เหนื่อยมากไหมคะ กว่าจะได้รถคันนี้มา
โอ้โหเป็นการทำรถที่เหนื่อยมากครับเพราะว่าอันนี้เป็นรถของคุณตาที่บ้านเลยครับรถธรรมดาซื้อรถมาก็ทำแข่งได้เลยมันไม่ง่ายครับ อันนี้เราได้แบบรสชาติของการทำรถการ set up อะไรอย่างเงี้ยมันมันมีรสชาติการแข่งรถมากกว่าครับ
ก็ไม่รู้แล้วครับขอบคุณนะครับครอบครัวที่ดีที่สุดในประเทศไทยวันนี้ที่ต่อสู้กันมาจนมีลูกมีเต้าขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลย
ไปนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยคุยกันไปกลับบ้านก่อนนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับสุดหล่อของเรานะครับน้องป๊อปกับทีมอยู่ดีกินดี
ไม่ใช่พี่
ฮะไม่ว่าชื่อชื่อเนี้ยหมอแล้วดูดิโอ้โหสปอนเซอร์เราเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวน้องป๊อปชื่อจริงนามสกุลทีอีกทีย้ำ
อ๋อ ครับ ครับผมป๊อปอวิโรจน์ศิริมรชัยครับผม
ครับ
แล้วอยู่ทีมอะไรคะ
เดอะพิซซ่าคอมพานีครับ
อ่า
พิซซ่าคอมพานีโอ้พูดแล้วอยากกิน
อันนี้ชื่อทีมนะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
Happy ไหมคะกับผลงาน
สนามนี้เหรอครับ
ใช่สนามนี้ด้วย
ก็ พอสมควรนะครับ เพราะว่าวันแรกวันศุกร์ qualify ได้ที่หนึ่งนะครับ
ได้ที่หนึ่งค่ะ
แต่เมื่อวาน ยางแตกครับ
อ่า
วันนี้เลยมาต่ออันดับหกครับผมออกตัว
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับนักแข่งอีกทีมหนึ่งแล้วค่ะ
ครับผมต้องสวัสดีก่อน อ่าพี่อะไรพี่อะไรพี่อะไร
พี่อะไรคะ
ครับผมบ๊อบบี้นะครับสุทธิรักษ์บุญเจริญครับ
พี่บ๊อบบี้
พี่บ๊อบบี้ พี่บ๊อบบี้อยู่ทีมอะไรคะ
ครับทีม True Vision Bobby Hunter Nitto ทีมครับ
หนูอยากจะถามค่ะ
ใช่
ว่าผลงานในฤดูกาลนี้พอใจไหมคะ
ครับตั้งแต่เก็บคะแนนมาตั้งแต่สนามแรกถึงสนามนี้ตอนแรกคะแนนเก็บอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ
เออ
แต่สนามนี้เมื่อกี้ race ที่สองยางแตก
โอ้ยแต่ก็ยังได้ที่สองอยู่
ก็เลย เลยเสียคะแนนไปแต่คงจะอยู่ประมาณที่สองอยู่ครับ
มันมันมันเกิดจากอะไรอ่ะพี่บ๊อบที่แบบเราเห็นยางแตกบ่อยเหมือนกันนะ
อ่า ใช่
ผมเมื่อกี้เป็นความผิดผมเองคือเข้าโค้ง เอส สองนะครับ มองไม่เห็นเหลี่ยมไม่เห็นเหลี่ยมตรงโค้งแรกก็เลยตกตกหลุมไปครับ
โอ้พ่อคุณเอ้ยรู้จักผิดรู้จักถูกเนาะต้องนะสาวๆเห็นก็ต้องดูนะครับ
<laughs> ตกหลุมไป
ถ่อมตัวมากมันเป็นความผิดของผมน้องอ้อมดูไว้
แล้วถ้าตกหลุมนี้ยางแตก
ถ้าตกหลุมแบบนี้ยางแตกนะพี่นะอ่ะ
แล้วถ้าตกหลุมรักเนี่ย อะไรจะแตก
พี่บ๊อบตอบเขาหน่อยพี่อ่ะ
หัวใจแตกไหมครับ
ไอ้ยาล่ำลากันไปตรงนี้เราก็ได้คู่รักใหม่แล้วผมไปแล้วนะครับไปแล้ว
Because I feel fine. If you're trying to
และเทปนี้ก็เป็นเทปที่ผมไม่อยากจะสัมภาษณ์เลยนะครับเพราะแต่ละคนหน้าตาดูดีเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับผม มาแข่งกันทำไมหน้าตาอย่างนี้ทำไมทำไมไม่เล่นละครกันครับ สัมภาษณ์หน่อยเราอยู่ทีมอะไรกัน
อ่าทีม Insight ครับ
นะ
In Insight ทีมครับผม
ใจทีมนะ
ครับผม
อยู่มานานยังว่าจัน
ตั้งแต่ปีแรกครับ
ปีแรก
ครับปีแรก
ทำไมถึงมาอยู่ครับ
ปีแรกเหมือนกันอาแล้วการชักชวนของอาต่อยราชันไตรรัตน์นะครับผม
ถามจริงเขาเขาเขาเลือกอะไรหน้าตาเลยเขาเลือกอะไร
เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าคะ
ต้องถามพี่โดมเพราะว่าพี่โดมเข้ามาก่อนนะ
คืออันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องสนใจในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตก่อน คือต้องมีใจก่อน คือถ้าจะมาเท่ๆ อยากเป็นนักอยากเป็นนักแข่ง
ต้องมีใจนะเข้าใจป่ะเออต้องมีใจก่อนให้เขานิดนึง
มีใจในการขับรถ
อ๋อ สำหรับทีมนี้แล้วนะ ของแข็งของพวกเราอะคิดว่ามันคืออะไร อย่างเช่นเทคนิคอะไรที่มันแข็งที่สุดสำหรับพวกเราสามคน
จุดแข็งของเราสามคนนะครับอ่า
อ่าจุดแข็ง อย่าไปคิดถึงจุดนั้นนะคืออะไรก็ได้ที่มัน
<laughs>
หมายถึงว่าเออขาเขอไม่เกี่ยวนะอะไรแข็งที่สุด
จุดแข็งที่สุดคือพวกเราสามคนเนี่ยจะมีเคล็ดลับคนละอย่างฝีมือต่างแต่คนจะไม่เหมือนกัน อย่างโดมเนี่ยจะได้ทางตรงทางโค้ง
จะจะตรงตรงโค้ง
ทางตรงทางตรง
อ๋อโอเคโอเค
อ่าส่วนปุ๊บอย่างปั้นจันเนี่ยจะขับเก่งมากในทางฝน
จะลุยน้ำได้เก่งมาก
อ่า
มั่วเก่งมั่วเก่งอะพี่มั่วเก่งอะไรนะ
ทางตรงและทางโค้ง
ทางตรงๆแล้วก็โค้งๆได้
ตรงโค้งได้
อันนี้เวลาน้ำเยอะก็ลุยๆตลอดเลยอ๋อ
อ่า
เข้าท่าอ่ะแล้วคนนี้คนนี้
ของผมมาทางซิกแซกก็เก่ง
ซิกแซกเก่ง
อ่าอย่างโค้งโค้งนะโค้ง
เอ้ไอ้นัยยะนี่เขาเรียกขโมยซีนนะเนี่ยเออ
โค้งโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยจะเก่ง
โอเคอันนี้คือเรื่องจริงป่ะ
ถ้าเรื่องจริง
ครับผมถ้าคนที่ชื่นชอบในกีฬาแข่งรถนะครับก็อยากอยากจะให้มาแข่งในสนามแข่งเพราะว่ามีความปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ถ้าใครรักจริงๆก็ ลองหาที่เรียนดู Racing School อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเยอะในประเทศไทยพอเราพร้อมแล้วพอโอกาสมาถึงเราจะได้สามารถใช้โอกาสนั้นได้อย่างเต็มที่ครับผม
คนหล่อพูดอะไรมันก็ดูดี
แล้วแล้วตอนนี้ผลงานในวงการก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังมีครับเดือนพฤศจิกายนนี้ครับอัลบั้มใหม่นะครับซิงเกิลแรก Black Vanilla ครับผม
อย่าลืมนะคะ
ใครที่รักการแข่งรถมาแข่งรถเสร็จปั๊บสิ่งที่ได้กลับไปก็คือคุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยในเรื่องของเทคนิคในการความปลอดภัยในท้องถนนนะฮะ
เช่น
เวลาถนนลื่นหรือว่ารถสไลด์อะไรเงี้ยมันก็รู้เทคนิคการแก้
เวลาเราทำอะไรบ่อยๆแล้วเรามีสติมันย้ำอ่ะมันก็มาใช้จริงได้นะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้ถูกป่ะอ่า
น่ะ ได้
ไม่ได้หล่อธรรมดาหล่อแล้วมีสมองด้วยอ่าสุดท้ายพี่ใหญ่สุดครับฝากฝากแล้วเนาะเขาไม่ได้ด่าเขาเล่นเขาชมเขาชมเดี๋ยวเข้าใจผิดสุดท้ายพี่ใหญ่
ก็ก็อยากจะฝากนะครับทุกๆคนนะครับว่าที่ยังแข่งกันอยู่บนท้องถนนอยู่ให้มาในสนามดีกว่าในสนามเนี่ยให้อะไรคุณได้มากกว่าที่คุณคิดเกียรติยศชื่อเสียงเงินรางวัลและมีคนสรรเสริญอยู่บนท้องถนนน่ะมีแต่คนสาปแช่งนะครับแล้วมาแข่งในสนามเนี่ยคุณจะได้ทั้งสมาธิในการขับรถไม่ใช่ว่าขับบู๊อย่างเดียวแล้วจะชัยชนะมันต้องมีหลายๆอย่างประกอบกัน
มันต้องมีลีลาและชั้นเชิง
ก็อยากฝากชวน ใช่อยากฝากทุกคนเนี่ยเข้ามาในสนามดีกว่า
ชื่นชมทั้งสามคนนะครับแล้วก็ฝากติดตามทั้งนี่หนุ่มหล่อสามคนเลยว่ามีอะไรก็อะไรนะ
ทีมทีมอินไซด์ครับผม
ทีมไซส์นะครับ
Inside Racing Team
อ่าก็ติดตามชมกันนะครับว่าต่อไปเขาจะมีผลงานยังไงบ้างก็ขอให้โชคดีทุกคนมากเลยขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
สุดยอด
Day and night, day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night, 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 night.